แนะนำร้านทุกอย่าง20บาทครับทำธุรกิจนี้ก็ไม่เบาเหมือนกันครับขายดีครับ ในร้านมีขายของพวกที่มันไม่เน่าไม่เสียครับใครอยากทำธุรกิจแบบนี้ก็ลองทำดูครับ นี่ครับทุกอย่าง20แต่ก็มีอย่างอื่นด้วย ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับวันนี้มาอยากแนะนำ หลายๆคนนะครับที่อยากทำธุรกิจมีห้องแถวมีบ้านนะสักล็อกหนึ่งสองล็อกนี่ครับทำธุรกิจนี้ครับ ขายอะไรครับทุกอย่าง20บาทแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับแต่ว่าเรา มีสินค้าหลากหลายเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านเขา สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าของร้านนะนี่อยู่ที่บางโคนครับนี่ร้านอยู่ ติดกับบกสเนาะ
ใช่ค่ะ
มีเป็นร้านเดียวที่ติดกับร้านเมืองไทย
ค่ะ
แคปิตอลนะครับก็ขายสินค้า20บาท ทุกอย่าง20แต่ว่าก็มีบางสินค้าที่ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็อย่างชิ้นใหญ่นะคะจะเป็นพวกนั้นนะคะ
อ๋อ ใช่ครับ
ชิ้นใหญ่ค่ะ
ชิ้นใหญ่ก็เราก็ขายแพงขึ้นมานิดนึง
ใช่ตามราคาท้องตลาด
แต่ตัวที่เป็น20บาทก็จะประมาณนี้
ประมาณนี้เลยค่ะนะคะอันนี้ก็ 20
อ๋อ นี่ครับนี่ครับเป็นหน้าขายมากของเด็กๆแต่ก็มันก็เป็นสินค้าที่เราใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีสินค้าหลากหลายของเด็กๆของที่เป็นสินค้าเราไปชมสินค้า
ค่ะ ใช่ใช่ มาแล้วระวังลื่นลูกระวังลื่น
เนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้แผงนี้ก็20บาทหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ จ้ะ
นะครับดูชมสินค้าเราชมสินค้าครับ
เอาเลยเร็ว เลือกเอาเลย
อ๋อมันก็จะมีสินค้าบางตัวก็แพงแต่ว่า ตัวสินค้าที่เป็น20บาทก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย
คู่ละ10
เป็น ธุรกิจที่น่าทำนะครับเนี่ยเป็นเพราะว่าต้นทุนเรารบกวนสอบถามหน่อยก็ครึ่งครึ่งไหม
มันต้องปรับ
ไม่ประมาณนั้น
อะไรนะคะ
ใช่ไหมครับครึ่งครึ่งหมายถึงว่าซื้อสินค้าตัวหนึ่ง
คือหมายถึงว่า ไม่เลยค่ะ
เหรอน้อยน้อย
ร้อยละ น้อยมากค่ะ
น้อยมากใช่ไหมครับ
ค่ะ ร้อยละ15 20แค่นั้นเอง
แต่มันไม่เน่าเนาะ
ใช่อาศัยว่าขายจำนวนเยอะค่ะกำไรไม่ได้ครึ่งเลยค่ะค่ะ
<laughs> อ๋อ
ร้อยละเลยค่ะ
ร้อยละเลยใช่ไหม
ร้อยละเลย
แต่ว่าแต่
อย่างกระถางหน้าบ้านมาโลละ200
ใช่ไหม
ขายได้40บาท เท่ากับว่าร้อยละ20
ครับ
ค่ะเต็มที่
ก็ประมาณ20%
ใช่ค่ะเต็ม
แต่เราเน้นขายเยอะ
ใช่เน้นปริมาณค่ะ
ปริมาณเยอะ สินค้านี่ครับเนี่ยครับมันมีหลากหลายก็คือ20บาทเราสามารถซื้อได้ ร้านนี้จะอยู่ตรงบกสติดกัน
แม่ใน
นะครับเยื้องๆกันนะครับ ก็เป็นสินค้าประเภทที่เป็นพลาสติกนะส่วนมาก สินค้าส่วนมากเป็นพลาสติกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นของใช้ในครัวเรือน
นะครับ ของใช้ในครัวเรือนอย่างพวกอย่างเงี้ยครับที่เป็น แบบนี้ก็จะเป็น20บาทใช่ไหมครับแล้วแต่สินค้าด้วย
ใช่
ดูเกรดดูราคา
ส่วนใหญ่เลยค่ะ80-90% อ่ะ20
อ๋อถ้า 80-90% ก็จะเป็นราคา20บาทครับถ้าฝั่งนู้นก็จะเป็นแพงขึ้นมา
ใช่
ราคาก็จะสูงขึ้น
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง
นะครับ
พอลูกค้าถามเราก ก็ต้องเอามา
ใช่ไหมครับ
แต่ก่อนก็ขายไป20
อ๋อนี่
นี่ค่ะเอาเป็นด้ามหรือยังไงคะ
นะครับ ชมสินค้า ขายดีครับนี่ครับถ้าใครอยากทำธุรกิจประเภทนี้ นะครับมันจะมีหลายๆอย่าง รวมกันไป ฝั่งนี้ก็จะมีประเภทที่เป็นประมาณเนี้ย ใครที่สนใจทำธุรกิจแบบนี้มันจะไม่เน่าไม่เสียครับเราเน้นปริมาณ เน้นในเรื่องของการ ขายจำนวนมากนะครับ นี่ครับสินค้าของเด็กๆเด็กเขาก็ชื่นชอบเล่นแบบนี้ เราก็ เป็นแนวทางในการสร้างรายได้แบบว่า เป็นเทคนิคการตลาดของเราเองเราก็กำหนดราคาขึ้นมาได้20 บาท นะแต่ว่าถามพี่ก็แล้วบอกว่า ก็ร้อยละประมาณ20 ถึง 30 บาทโดยประมาณนะครับ อย่างพวกเนี้ย นะครับตะกร้าพวกนี้ก็จะมามันก็จะมีบ้าง20 บาทแต่ว่าก็จะมีสินค้าหลายๆอย่าง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น20อยู่เนี่ย นี่ครับชมสินค้าของพี่เขาครับ แต่ถ้าเป็นสินค้าประเภทนี้ก็คง มันก็จะมีตามราคาเห็นไหมครับอย่างเช่นตัวนี้95 บาทกระทะ100 กว่าบาท เป็นสินค้าที่เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคในครัวเรือนเรา ใช้ดีนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำใครที่สนใจทำธุรกิจแบบนี้หรือว่าใครที่อยู่ใกล้พังโคนนะแวะมาที่ร้าน20 บาทได้ครับที่ ติดเยื้องๆกันติดกับบกส.นะ แล้วก็นี่ครับพี่เขาก็ขายอยู่นี่ประจำนะขายดีไหมครับ
ก็ดีอยู่นะคะ
แต่ละวันก็ขายดี
ค่ะ ใช่
พอได้ขาย
พอได้อะค่ะถือว่าดีละค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยุคโควิดเป็นไง มีปัญหาไหมครับ
พี่ไม่ค่อยมีผลอะไรเพราะว่าตลาดนัดปิด
ไม่มีใช่ไหม อ๋อ
คนก็เลยมาซื้ออยู่นี่ใช่ใช่ใช่
คนก็จะมาซื้อที่นี่ ก็ขายดีก็ขอให้ขายดีๆนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ต้น ทุนการซื้อเรามาก็ประมาณร้อยละ20 30ประมาณนั้น
ค่ะประมาณนั้นแหละค่ะ
แต่เราขายปริมาณเยอะ
ใช่ใช่ ถัวเฉลี่ยแล้วประมาณนั้นนะคะ
ครับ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 สุดยอดครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
20% ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใครๆก็แวะมา เยี่ยมชมมาซื้อได้ครับสินค้า20 บาทครับที่ร้านเนี่ยครับเยอะแยะเลยนะครับใครอยากมีไอเดียการสร้างรายได้การทำธุรกิจแบบนี้ก็ลองศึกษาดูนะครับ การตลาด แล้วก็ขายดีครับอยู่ได้มันไม่เน่าไม่เสียนะสินค้าหลากหลาย ก็อย่าลืมกดติดตามครับช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับครับสวัสดีครับ
ที่มันเท่าไหร่นะ20 บาท
ไม่เน่าไม่เสียครับ